เป็นของดี หายากนะครับ หากินได้แค่ปีละครั้ง
ร้องให้พักใหญ่แล้วนะครับ ไอ้นกตัวนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมวันนี้พุฒิชุพงษ์นะครับ มืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียวในวันนี้ คาดว่าอีกไม่นานนี้นะครับ ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เนี่ย ฝนจะถล่มตกลงมาให้อีกไม่ช้านี้ครับ โดยเมื่อวานนี้ของบ้านผม ฝนเนี่ยตกให้ทั้งเช้า ทั้งวันนะครับ ลากยาวไปถึงในตอนคืนเลย ซึ่งตอนนี้ผมเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับ ในการหาที่พักดีๆ แล้วก็เราจะกางไฟชีตนะครับ ตั้งแคมป์กันก่อน เตรียมรับมือกับฝนที่จะถล่มให้อีกในเร็วๆนี้ ในวันนี้นั้นนะครับผมเลือกที่จะตั้งแคมป์นอนยังจุดบริเวณของป่าไร่ซากนะครับ ป่าไร่ซากตรงจุดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีความโล่งๆเตียนๆนะครับ ผสมกันไปแต่ว่ายังจุดนี้เนี่ยผมเลือกที่จะนอนยังป่าที่มีความโล่งเตียนสักหน่อยนะ อย่างจุดนั้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนานาชนิด แต่จะเยอะมากมายไปมากกว่านั้นก็คือเป็นต้นไม้ต้นตะแบกนะครับ ขึ้นกันทีเนี่ยนับสิบสิบต้นเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ฝนหยุดเงียบหายไปแล้วชุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะตกมาให้อีกหรือเปล่านะครับดูพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ยช่วงเวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนี้ฝนจะจัดหนักนะครับในพื้นที่ของบ้านผม โดยผมเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าพี่ๆที่รับชมนะครับคลิปของผมเนี่ยทางบ้านของพี่ๆนี่ฝนตกกันบ้างหรือเปล่านะครับหากพื้นที่ใดแล้วเนี่ยไม่มีฝนเลยนี่ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะอันนี้ผมอยากรู้จริงๆเลย แต่ว่าที่บ้านผมนี่ตกให้ติดต่อกันจะนานนับอาทิตย์ละ นะครับซึ่งวันนี้ก็ยังมีท่าว่าคงยังจะตกอยู่นะครับ ดังจนแผ่นดินสะเทือนเลยทีเดียวครับ ด้านนู้นนะครับ คงยังอีกห่างไกล กว่าฝนจะเดินทางมาหาเรา สี่โมงเจ็ดนาทีนะครับ เป็นไปตามที่คาดการไว้ ไม่บ่ายสามก็บ่ายสี่นะครับ ฝนจะตกลงมา ตอนนี้ ฝนเทลงมาแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ โดยผมได้ตั้งข้าวไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ย่างพริกแห้งกับหัวหอมแดงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำกินเมนูที่ยังไม่เคยทำกินในป่ามาก่อน ครั้งนี้นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นเมนูอะไรกัน เดี๋ยวให้พี่ๆนะครับ มาดูกัน เมนูชนิดนี้ บอกได้เลยว่าเครื่องเคียงเครื่องปรุงต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมต้องเตรียม กระปุกพลาสติก ใส่มาในแบบนี้เลย มา ตอนนี้เราจะลงมือทำกับข้าวกันแล้วนะครับ ฝนก็ตกลงมาลินๆ ให้ในแบบนี้ หวังว่าคงจะไม่ตกหนักสักเท่าใดนะครับ โอ้โห ไข่อยู่ด้านในถุงเละเทะหมดเลย อื้อหือ เดี๋ยวต้องใช้ช้อนคว้านตักมาอีกทีนึง เสียดายไข่นะครับ วันนี้ผมจะมาต้มแซ่บ อึ่งไข่นะครับทุกคน เมนูนี้จะเป็นเมนูแรกที่ผมนำมาทำกินในป่า แล้วก็อึ่งที่พี่ๆเห็นนี้ผมได้ไปจับมาเมื่อคืนนี้ นะครับ ก็ได้มาประมาณเกือบๆสักกิโลครึ่ง วันนี้ผมก็ได้นำมาประมาณสัก หกเจ็ด ตัว เป็นอึ่งไข่ล้วนๆเลยนะครับ นี่ ไข่ล้นๆแน่นๆวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาต้มแซ่บกินกันนะครับใส่ใบมะขามอ่อน นะครับซึ่งพวกเครื่องต่างๆอะไรผมก็เตรียมมาจากบ้านละข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชีใบเลื่อย นะครับเป็นเครื่องเคียงสมุนไพรที่แน่นมากๆนะครับแล้วก็ผมก็ต้องหาอะไรให้มันครบรส นะครับเพื่อที่จะทำให้รสชาตินั้นมันออกมาเด็ดนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเครื่องแกงนะครับ ที่ผมตำมาจากบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะประกอบไปด้วยหัวหอมพริกแห้งนะครับ แล้วก็กระเทียมใส่เกลือเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ที่เราได้ทุบนะครับแล้วก็ตามด้วยข่า ทุบเช่นกันอีกทีหนึ่ง ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้น้ำของเขาเดือดพล่านละ ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเลย ใส่ทั้งตัวเลยนะครับ จัดการพระเอกลงไปในกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้เหลือรอให้เขาเดือดดีๆนะครับแล้วก็ค่อยตามเครื่องต่างๆ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะมีพวกใบกะเพรานะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยตบท้ายด้วยยอดอ่อนของมะขามนะครับนี่ทีเด็ดเลยผมบอก นะครับแซ่บแน่นอนมื้อนี้ ส่วนนี้ก็เริ่มจะได้ที่ละ พริกแห้งเนี่ยผมย่างเพื่อจะโรยหน้าอีกทีนึงนะครับตอนที่ อึ่งไข่ของเรานี้สุกดีแล้ว ฝนตกไม่แรงเท่าไหร่นะครับบรรยากาศดีมากๆขอให้ตกในแบบนี้ไปก่อนนะตอนคืนเนี่ยจะตกหนักจะตกแรงก็ตามใจเลย นะครับ ทำกับข้าวอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวตอนสุดท้ายนี้ ก็จะเหลือเพียงแค่นี้เลยนะครับ ทีเด็ดของเราเช่นกัน นี่คือยอดมะขามอ่อน ที่ผมเก็บข้างบ้านผมมาเมื่อเช้านี้เลยนะครับผม นี่ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะใส่ในตอนที่เราจะยกลง นะครับออกจากไฟนี้ ตอนนี้คิดว่าน่าจะสุกดีแล้วนะครับสำหรับ ต้มแซ่บ อึ่งไข่ของผม โรยไปในแบบนี้เลย อืม รสชาติใช้ได้เลยครับ มีความเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ แล้วก็กลิ่นหอมจากพวกตะไคร้ข่านะครับ สุกแล้ว ยอด ถ้าหากใครดูคลิปนี้ก็กดข้าวมากินพร้อมๆกันนะ ก็วันนี้เราจะกินเป็นต้มแซ่บ นะครับอึ่งไข่นั่นเอง ไม่รู้ว่าเป็นเมนูชอบของใครหลายๆคนหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นบางคนที่ไม่ชอบกินอึ่งเลยนะครับก็มีเช่นกันเป็นของดี หายากนะครับหากินได้แค่ปีละครั้ง โอ้ เป็นก้อนๆยวงๆเลยนะครับ ท้องฟ้าก็ร้องดังกันไม่เลิก ไข่อึ่งนะครับ สุดยอด มีไข่ทุกตัวนะครับ วันนี้เรากินข้าวไวมากเลยนะครับ โดยในตอนนี้เวลานี่ยังไม่หกโมงเย็นเลย นะครับ ห้าโมงเย็นสี่สิบเก้านาที เสียงฟ้านี่ก็ร้องยังไม่หยุดอยู่เช่นกัน ไม่รู้ว่าจะถล่มให้อีกชุดหรือเปล่า ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ตั้งใจที่จะมาตั้งแคมป์ รับบรรยากาศในช่วงที่ฝนตกนะครับ อยากจะนอนท่ามกลางที่ฝนตกในป่านั่นเอง เพราะหนึ่งวันก่อนนี้ที่ผมอยู่บ้านนี่ตกให้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับ ตกทั้งเช้า ตกตลอดนะครับ เป็นพักๆ ฝนได้หยุดตกเงียบหายไปกันแล้วนะครับ ในช่วงตอนเย็นนี้ ตกมาให้อีกรอบหนึ่งในเวลาหกโมงครึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ ผ่านมาแล้ว หลายชั่วโมงเช่นกันนะครับ สามทุ่มสิบห้านาที ป่าตอนนี้บอกได้เลยว่าเงียบมากๆนะครับ
พี่ๆจะได้ยินเสียงก็แต่พวกเสียงจิ้งหรีด ที่หวีดร้องขึ้นมากันเบาๆและในช่วงหัวค่ำนี้มีนกประเภทหนึ่งที่มาบินป้วนเปี้ยนบริเวณใกล้แคมป์ของผมนะครับบินไปด้วยแล้วก็ร้องด้วยไม่รู้ว่าเขาตื่นตกใจกองไฟที่ผมได้ก่อขึ้นมาหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นตะเกียงไฟที่ผมได้เปิดไว้ ซึ่งนกประเภทนี้ก็เป็นนกกลางคืนนะครับ แต่บ้านผมเขาจะเรียกกันว่านกซาบ้า เป็นนกที่ช่วงกลางวันนี้เขาจะพรางตัวได้แนบเนียนกับใบไม้มากๆนะครับผม แต่ในตอนกลางคืนเนี่ย บิน ไปหากินยังจุดต่างๆดวงตากลมโตนะครับสีแดง ลักษณะตาเขาก็คล้ายๆกับลิงลมนี่แหละไม่รู้ว่า ทุกคนเคยเจอลิงลมในตอนกลางคืนหรือเปล่านะครับ ก็คล้ายคลึงกันเดียวเลย ซึ่งในตอนนี้ผมเหมือนจะได้ยินอีกละเหมือนจะบินมายังแคมป์ของผมอีกแล้วนะครับ ร้องให้พักใหญ่แล้วนะครับไอ้นกตัวนี้ เดี๋ยวคงจะ นอนกันแล้วนะครับ ไม่รู้จะเงียบตอนไหน แต่ตอนนี้ขอนอนก่อน นะครับง่วงนอนละ สวัสดีกันตอนเช้านะครับ นกร้องส่งเสียงดังให้แต่เช้ามืดเลยนะครับผม ในช่วงเช้านี้ผมตื่นมาตีห้าสี่สิบเก้าใกล้ๆจะหกโมงเช้าเนี่ยนะครับ มาถ่ายรอบบรรยากาศ เสียงนกร้องดังมากๆนะครับ ร้องเพลงกันอย่างมีความสุข ตอนนี้ผ่านมาเจ็ดโมงเช้า ยังไม่มีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นนะครับ วันนี้ดูครึ้มๆ เหมือนกับว่าฝนจะตกให้ยังไงอย่างนั้นเลย เมื่อคืนนี้ก็ไม่มีฝนนะครับ มีแต่ความเงียบอยู่ในป่าผืนนี้ ไม่มีลมนะครับ เงียบมากๆในเช้าวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบลงจากภูเขาออกจากป่าที่นี่กัน ดูแล้วเนี่ยเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนคล้ายๆเหมือนฝนจะตกลงมาให้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปของผมในการเข้ามานอนป่านะครับ ถ่ายทอดธรรมชาติให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหนกันต่อนะครับ ก็ขอฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ในช่องของผมเลยนะครับ ในวันนี้ผมพุฒิชุพงษ์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับ